มองให้ดี มองหากล่องรับชิ้นส่วนจากคาราบาว คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีก็เป็นได้ เพียงมองหากล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ จับล้านครั้งที่ 19 พุธที่ 9 กรกฎาคมนี้ อย่าช้า คุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
เฮ้ยคุณน้ำแข็งได้เวลาทำงานแล้วมัวทำอะไรครับเนี่ย
แป๊บแป๊บแป๊บจองตั๋วอยู่
จองตั๋วไปไหน
จะไปเที่ยวฮ่องกงอ่ะ
อุ้ยไปทำไมฮ่องกงฮ่องกงมันไกลไปห้องน้องสาวบาวแดงดีกว่าเฮ้
ระวังนะน่าจะไปได้อีกห้องนึงมากกว่า
ห้องอะไร
ห้องที่เป็นลูกกรงซี่ๆนะชอบไหมล่ะฮะ
อ๋อห้องกรง
โอ้ย
ไม่ดีกว่าอุ๊ยคาราบาวเนี่ยเขาพร้อมที่จะมอบโชคให้กับผู้ที่ส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซเข้ามาแล้วกับกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 4คาราบาวเนี่ยเขาจับจริงแจกจริงแจกมอไซค์ทุกวันแจกทองล้านทุกเดือนรวมมูลค่ากว่า26ล้านบาท
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 4 และคาราบาวแดงราคา10 บาทเท่าเดิมนะครับดื่มคาราบาวแดงหรือคาราบาวคันโซคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
วันนี้
ยังไง
ใครจะเป็นผู้โชคดีได้มอไซค์สุดเท่ลาย Limited Edition คันที่ 1063 ไปต่อยอดสร้างอาชีพมาไปลุ้นกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูซิว่าจะเป็นฝาอะไรที่ได้มอไซค์ไปต่อยอดสร้างอาชีพ
และได้ผู้โชคดีแล้วครับ ผู้โชคดีก็คือคุณชำนาญพรหมศรีจากจังหวัดปทุมธานี
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์300 คันง่ายๆ แค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการ 8 พฤศจิกายน 2568